เอ้า สวัสดีครับผม มาจากไหนนี่
จากปราสาทครับ
ปราสาท
ครับผม
รถอัดฟางเป็นไง
นี่อันนี้อะไรนะเสียน้อยร้อยละเอ้ย
โอ้
เสี่ยน้อยการช่าง
FC มาเต็มเลยครับผม
นี่ครับ
ครับ
เอาสวัสดีครับสวัสดีครับ
ระเบิดเลยแสดง
โอ้โห
พาทีมงานมาจากไหนเลยครับเสี่ย
มาจากซื้อทางไฮโดรลิก
แล้ว
ครับ
ซื้ออยู่ไหน
อยู่ เราตกคนใช้
อืม
อ๋อคนใช้
ตีมานอนตี
น้องโก้เลยเนาะ
น้องโก้
FC เดินทางมาจากสุรินทร์สุรินทร์เนาะ
ครับ
สุรินทร์บ่
ปราสาท
ปราสาท
ปราสาทครับ
ก็สุรินทร์เลยเนาะ
ปราสาท
ครับนั่นแหละ
ไอ้รถเอา รถลองแล้วบอก
กำลังเอาไปเดินสายไฟอยู่ครับ
โอ้ ได้จวดแล้วเนี่ย
รถอัดใช่ไหม
ครับ
เสร็จยัง
ก็ได้ประมาณเกือบเสร็จแล้วเหลือนิดหน่อยครับเหลือเช็คสายไฟ
โอ้ ต้องตามไปแล้วเว้ย ต้องตามไปดูแล้ว
ผมไปลองรอบหนึ่งแล้วแต่ยังไม่ได้ต่อสายไฟเลย
อ๋อ
แล้วเอาไปเดินเก็บสายไฟ
แล้วไปลองอัดแล้วใช่ไหม
ครับ
แล้วมีเย็นลองอัดวันไหนอีก
น่าจะอีก2-3 วันนี่
เอาเดี๋ยว
พอดีเดินสายไฟยังไม่เสร็จ
เดี๋ยวค่อยตามไป
2 วันแล้ว
มีที่อ่านในบอกชาวบ้าน
อัดอาจจะมาที่นี่อาจจะมาหนาปี
อ๋อ
โอ้แต่กล้าอาจจะมาหนาปีกี่
แล้วนาปรังอ่ะ
หนาปรังมันก็นานอีกครับ ต้องโรยประมาณ เป็นครึ่งเดือนอะนาปรัง
อืม
แต่มีอยู่แต่เขาอัดหมดแล้วรถไถเขาอัดหมด
ไอของน้องใช้เครื่องอัดของรุ่นไหน
ของผมใช้อินเตอร์ครับ
อินเตอร์
ครับ
เกลียวใช่ไหม
ครับ
อ๋อเป็นเกลียวแล้วเครื่องอ่ะ
เครื่อง HO7D
อ๋อฮิโน แรงเรือแล้วมั้ง
ไม่ค่อยแรงเลยต้องทำกาวนาใหม่
นี่ ต้องช่างโหมดเนาะ
ติดต่อช่างมาหลายช่างแล้วแต่มันยังไม่มีช่างไหนมา
อ๋อ
เอามันมีปัญหาตรงไหนบ้างที่ลอง
บะดีมันก็ไม่มีปัญหามันก็ใช้ได้ปกติ
มันหนักเครื่อง
มันเครื่องมันก็ไม่หนักนะแต่มัน
โหลดไหม
ไม่รู้มันก็ไม่โหลดนะแต่มัน
มันยังไง
ไม่เหมือนเครื่องที่เขาทำตูนมาใหม่อ่ะ
อ๋อ
ถ้าเป็นเครื่องทำตูนมาใหม่นี่มันจะเลย
ตอนนั้นยังได้ทำ
ครับตอนนั้นเดิมๆมาเสียงคงมา
จัดไป
โอ้
ไม่ได้เร่งเครื่องแรงเลยเครื่องร้อน
โอ้นั่นยังแรงเลยเห็นหมุนยินติ้วเลย
ใช้เวลาทำนานไหมครับ
โอ้ตอนนี้ก็ไปเกือบ2 เดือนนะครับ
อืม
ไอจะอยู่ประมาณเดือนครึ่ง
อืม
ไอ้2 เดือนนี่ไม่ค่อยได้ทำอะไรเราละปายอ่ะ
อย่างนี้เลยอย่างนี้เลย
เนี่ยอย่างนี้เลยเนี่ยอย่างนี้เลย
ถ้าว่าถ้าติดตามเขาเขาจะทำช่วง4 ทุ่มครับงานเขา
อืม
งานจะเดินช่วง4 ทุ่ม
ก็ FC มาชม
ทำช่วงกลางคืน
เวลานี้เดินหากับข้าว
ไม่ใช่ทีมงาน
แล้วสายันทางนู้นเขาได้อัดแล้วนะ และทางเรา
โอ้อะไรอีกนานอยู่ ไปเรื่อย
อืม
เสียน้อยการช่างครับ
อืม แล้วถ้าจะติดต่อไปเบอร์อะไร
063 010
063 ฮะ
063 010 7024
อ๋อเบอร์นี้เนาะ
ครับหรือทางเฟซก็ได้ครับเฟซเสี่ยน้อยการช่าง
เสี่ยน้อยการช่าง
ครับ
อ๋อแล้วแถวสุรินทร์มีที่อัดฟางก็ติดต่อไปได้นะ
ครับ
ถ้าคนสุรินทร์อยู่แถวอำเภอปราสาทเนาะ
ครับอยู่ฝั่งออกมาฝั่งนี้แหละฝั่งใกล้ห้วยฝั่งนี้
นี่นะ
ครับ
อ๋อเอา แล้ว รับงานใกล้ไกลไหมไปไหมมีเทรลเลอร์อะไรไหม
ไม่ คันนี้โตให้เขาครับ
ต่อยเขาไหมคะ
ครับโตให้เขา
โอ้แล้ว
แล้วส่งเขาตอนไหนครับ
รอดูเจ้าของเขาก่อนว่าเขาจะเอาตอนไหน
ไม่ได้ต่อใช้เองต่อขาย
โตขาย
ประมาณราคาเท่าไหร่ครับ
คันนี้ก็หมดเยอะยุของผมอ่ะ
1.2
1.2 ล้านกว่า
ล้าน โอ้
แต่อะไรใหม่
สายันเท่าไหร่
อะไรใหม่ทุกอย่าง
<laughs> ฮะ
โอ้อะไรมันไม่ค่อยไป
นี่อ๋อ
สายัน
ของพี่แกจัดของใหม่เนาะ
นี่
ของผมมีแต่ของใหม่เกือบ
นั้น นั่นปั๊มอะไร
ปั๊มของไดกิน22ครับแต่ปั๊มเป็นปั๊มเช็ค
อ๋อ อ๋อ
ปั๊มเช็คมอเตอร์เช็ค
แล้วก้อน
ก้อนก็ก้อนเช็ค
ของอะไร
10ของ10ครับ
10
ครับแต่โซ่ไบแท็กโรลเลอร์ล้อนำ
ไม่หมด
ใหม่หมดหม้อน้ำ
โอ้
คลาวิน
เครื่องเก่ายุ่น
เครื่องเก่ายุ่น
โอ้ต้อง จากนี้ไปกี่กิโลที่บ้านช่าง
กิโล
ตอนหักก็เยี่ยง
ถึงไหมไม่ถึงจากนี้ไปบุรีรัมย์มัน 50เอง
20 ถ้าไปสุรินทร์ เอาจะเอาออกจากสุรินทร์ไปกิโลนะบ้านช่าง
ประมาณ 15-16 จากสุรินทร์ไปจากตัวเมืองไปอ่ะ
ประมาณ 30-40 โล
40 โล
40โลไหมครับ
40 โล
ครับผม
ครับ
อ๋อถ้าว่างคงจะได้มีโอกาส ไปชมนะครับ
ไหน
<coughs> แล้ววันนี้
มือตะกู
แวะมาหาสายันมาเยี่ยมบ่
ครับมาเล่นครับพอดีผมมาจากเอาอะไรก็เลยแวะผ่านมาครับ
อ๋อ นี่ แล้วรถเกี่ยว
เอาถังไฮดรอลิก
ได้ทำไหม
รถเกียวก็ทำอยู่ครับแต่ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ทำรถเกียว
แล้วเอาไปใส่ข้างไหนนี่
เอาคันใหม่
ยี่ โอ้
เดี๋ยวต้องถามสายันแล้ววันไหนเนาะทีมงานเรา
ตัวนั้นเลยจะขึ้นมาใช้เองไอ้เครื่องอยู่หน้าอูน่ะ
ฮะ ใกล้แล้วใกล้แล้วนะ
โอ้เตรียมเครื่องใหม่แล้วนี่
นานอยู่
ใกล้ทัน
ได้ช่วงล่างอย่าง
นาปรังอยู่มั้ง
ล่างได้แล้ว
ครับทันอยู่
ซื้อมาแล้ว
ช่วงเมษา
แต่ยังไม่ได้เอามา
น่าจะทันนะพี่ว่า
ซื้อรถเกี่ยวมาเลย
ไม่อันนี้ซื้อมาเป็นเฟรม
ถ้าช่วงเมษานี่
อ๋อซื้อแต่เฟรมมา
เอ๊ะอีกหลายวันเด้
ครับเฟรมก้อนล้อนำ
เนาะ
ประมาณอาทิตย์หนึ่งนะไม่อาทิตย์หนึ่งแล้ว3
มาเลย
อาทิตย์แล้วด้วย
ครับทำปั๊มใหม่
อันนี้ของใคร
ตอนนี้ก็เหลือแค่
อันนี้เขา
อ๋อนี่ใช้เอง
ใช้เอง ครับ
ทำสีเสร็จก็เริ่ม
แต่ต่อไว้นู่นไว้อัดหน้าปีอะไรคันนี้หน้าปรังน่าจะไม่ได้ไว้อัดหรอก
นะ
แล้วทำสีทำอะไร ใหม่ใหม่หมดเลย
ครับทำใหม่หมด
อ๋อ โอเคโอเค
ถ้าใครสงสัยก็ไปดูที่ผมลงก่อนนะ
เสียน้อย <coughs> กี่ข้อนะ
ที่ผมเห็นนะที่บอกว่า
ตัวนั้นสี่ อะไรมา42หรือ
45
แจ้งเกิด
43 42 ข้อครับ
คันนี้มา
42ข้ออ๋อ
ครับ
ฟางนะ
ช่วงล่างเล็ก
ส่วนอีกคัน
มีแผนจะทำอีกคันไหมทำรุ่นเล็กของคูโบต้าของอะไรเงี้ย
เอาไปดูได้
คูโบต้า ไม่ครับ น่าจะขึ้นคันใหญ่
อ๋อ คันใหญ่เลย
รถคูโบต้าก็
เคยไปดูแล้วมัน
<laughs> ผมไปดูอยู่นั่นแล้ว อยู่นะ
เหรอ
อยู่
ครับ มันไม่ผ่าน
อยู่ขุขันธ์น่ะ
ที่เสี่ยดมไปอ่ะ
ครับ คันเสี่ยดมไปดูนั่นแหละ ผมไปดูเลย ถ้าโตคันนั้นว่าโตไอ้คันใหญ่อะ
คันใหญ่ดี
โอเคว่ะ
คันใหญ่มันคล่องแล้วมันบรรทุกได้เยอะ น้ำหนักก็ได้
ไปยาก
เอานี่
คันนี้
เอา เดี๋ยวว่างๆ ก็เดี๋ยวจะไปดูแล้วก็ได้ลองอัด วันไหนอัดก็จะไป
<laughs>
เอา ก็
มันมีฟางนาปรัง
ไปเดินดู อัดเกลี้ยงให้ดูหน่อย เกลี้ยงแถวนั้นอย่าหนาอยู่
โอ้ ยิงเนาะ อัดเกรมวยไอ้บ้านละมัน เตะ 50 คน
นี่ อ๋อ
ทำไมตอนนั้นน้ำมันอยู่บอกเขาไม่อัด
ตึกเนี่ย มาค้างเก็บอะไร
เก็บอะไร
แถวบ้านมีไหม แถวสุรินทร์มีเครื่องอัดกี่ตัวที่ทราบมา
มันมีอยู่นะ ของช่างอุคันหนึ่ง แล้วของผมคันหนึ่ง
อ๋อ
น่าจะสองคันนี่แหละ
สุรินทร์เนาะ
ครับ
ตอนนี้ก็กำลัง
เอาเสี่ยน้อย 100 ล้าน อันนั้นอยู่เขตสตึก
โอ้ เขตบุรีรัมย์
กำลัง
บุรีรัมย์ แล้วก็
สร้างขึ้นนะครับ เรื่อยๆ ครับ
ช่างน้อย
สามน้อยอะ
ทีมงานรถอัดฟาง
นั่นอยู่
ล้อแท็กนะครับ
น้อยสามน้อยนะ สร้างรถเกี่ยวรถอัดฟางเนี่ย สร้างรถอัดฟางเนี่ยสามน้อย เสี่ยน้อยการช่าง เสี่ยน้อย 100 ล้าน
เยอะมากครับผม
แล้วอะไรอีก
อูช่าง
เอ้า
อูช่างน้อย
ตอนนี้ก็ เอ้า โอเคครับ
ไม่
FC ก็ได้คุยกับสายัณ เดี๋ยวเราก็
ช่างน้อย
กลับบ้านแล้ว
ครับ
เอา โอเคครับ คลิปนี้ก็ขอบคุณเสี่ยน้อยนะครับ เสี่ยน้อยด้วยนะครับ ที่มาเยี่ยมชมนะครับ ทีมงานรถอัดฟางสายัณนะครับผม นะ
ไม่
เอ้า
ที่ทำรถอัดฟางเนี่ยนะ
ขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับผม
แต่เห็นมีสามคนเนาะ
สามคนชื่อน้อย สามคน
เดี๋ยวสายัณให้
เอา คลิปนี้บ๊ายบายครับผม ขอบคุณมากครับ